มาทีไรซื้อที่เขาทุกที
โอ้แสดงว่าอร่อยจริง หาคนทำอร่อยยากเลยขนมต้มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวนะ
ข้าวเม่า
สวยด้วย
เออโอ้วันนี้มาในเรือสุดยอดตรงนี้ อันนี้เป็นเต้าหู้ ทอดมัน ป๊อปปี้ขายห่อละ
ห่อละห้าสิบบาทค่ะ
ห่อละห้าสิบบาทเป็นผัดไทยกุ้งนะ
ใช่ค่ะผัดไทยกุ้งสดค่ะ
โอ้ดูกุ้งกุ้งกุ้งไม่ธรรมดาเลยเนี่ยไซ สองตัว
ใช่ค่ะ
เออ ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้านผัดไทยกุ้งสดปัจจุบันค่ะ
ผัดไทยกุ้งสดปัจจุบัน
ใช่ แวะมาได้นะคะ
อ๋อ ได้เลยอยู่ตลาดน้ำวัดลำพญาบางเลน
ใช่ค่ะ
แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อเบลค่ะ <laughs> จ้ะ
คุณเบลฮะ ก็คือหลักๆก็จะเป็นไม้ไผ่กับผักผักตบ
ตบสองอย่าง
อืมสองอย่างนะ
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นกระเช้าของขวัญได้นะคะ
อืมนี่นี่
ราคาก็ไม่แพงค่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วนะใครอยากได้พวกกระเช้าไปใส่ของขวัญนี่แนะนำให้มาเลยตลาดน้ำวัดลำพญา
ค่ะ
โอ้นี่มันโคตรเมี่ยงนะเนี่ย เพิ่งเคยเห็น ว่าใส่ถุงยักษ์ขนาดนี้ ป๋าเอฟขาหมูเยอรมันสองร้อย ร้านนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องจักสาน ศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรชุมชน ฟาร์มเอาท์เลทของตลาดน้ำวัดลำพญา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือของชาวบ้านทำเองเหรอครับ
ใช่ค่ะสินค้าชุมชนค่ะ
อ๋อแถวนี้เลยเนาะ
ค่ะ
อืม อันนี้ใช่ผักตบไหม
ใช่ค่ะผักตบชวา
อ๋อทำจากผักตบ
ค่ะ มีกระจาดมีตะกร้าค่ะ
อืม
กระเช้าก็มีนะคะ ใส่ของขวัญปีใหม่
อันนู้นอะไรไม้ไผ่
นี่ค่ะไม้ไผ่ใช่ค่ะตะกร้าสาน
อ๋อ ก็คือหลักๆก็จะเป็นไม้ไผ่กับผักผักตบ
ตบสองอย่าง
อืมสองอย่างนะ
ใช่ค่ะ ค่ะเป็นกระเช้าของขวัญได้นะคะ
อืมนี่นี่
ราคาก็ไม่แพงค่ะ
ใกล้ปีใหม่แล้วนะใครอยากได้พวกกระเช้าไปใส่ของขวัญนี่แนะนำให้มาเลยตลาดน้ำวัดลำพญา
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมี่ยงคำ โอ้โหนี่มันโคตรเมี่ยงคำ ห้าสิบบาท
เอาไปเลยสองพันไม่ต้องทอน
กันดาเมี่ยงคำ
นะ ใช่
บ้านี้มัน ร้อยหนึ่งเหรอ
ร้อยบาทครับ
โอ้นี่มันโคตรเมี่ยงนะเนี่ย เพิ่งเคยเห็น ว่าใส่ถุงยักษ์ขนาดนี้ เออ โอ้โห
มันดีไงพี่สำหรับคนที่มาตลาดน้ำเพราะว่าอยู่ใกล้แม่น้ำพี่ตกน้ำไปพี่ถือเมี่ยงคำสองถุงพี่ไม่จมน้ำตายแล้ว
อืม เอ อ เออใช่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  โอ้ สุดยอด
พี่มีพี่มีสองถุงพี่อยู่กับแม่น้ำพี่ปลอดภัย
อืม
ถ้าใครไม่จิ้มถุงแตกก่อน
อืม นี่พ่อค้า ขอบคุณมากพี่
ครับผมครับขอบคุณครับ
Amazing มาก
ผ่านมาผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาได้ครับพี่ตลาดน้ำลำพญาครับ
อ่าได้ครับผม ผักกระเฉดกำละสิบบาท อันนั้นผักบุ้ง เดี๋ยวเดินโซนนี้กันก่อน ขนุนสับปะรด ขนมถ้วย ต้นไม้นี่ก็มีขายเยอะ
แค่เรื่องแค่นี้ยังมีปัญญาจะ
อันนี้พี่ก็ขายหวย
จะช่วยกัน คนเราเป็นลมขนาดนั้นเลย
คนชอบผักมาตลาดนี้ไม่ผิดหวัง ผักผลไม้นี่มันเยอะมาก อันนี้ธรรมดาอันนี้หกสิบ ชมพู่ กาน่าไฉก็มี
ไม่สนใจกุ้งเหรอคะคุณพี่ตัวใหญ่ๆสองร้อยแปดสิบค่ะ
อันนี้ไข่กุ้ง เนี่ยสองแปดเหรอ
อันนี้เนี่ยอ่ะปนกันได้พี่ อันนี้คิดพี่สองเจ็ดก็ได้ยกโล สดใหม่จากบ่อมาเป็นๆกันเลยจ้ะ
บ่อที่นี่เหรอ
ค่ะบ่อแถวบางเลนนะบ่อเท่าแก่มีร้อยฝาไร่อ่ะ
อืม
พี่ๆน้องๆเขา
ไอ้ปลานี่ปลาน้ำจืดเหรอ
ปลาเชียงแก้วน้ำจืดค่ะเป็นปลาเขื่อนค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ปลาทะเล
ที่ไหนอะเขื่อนที่ไหน
เนี่ยเขื่อนแถวบ้านเราเนี่ยเขื่อนแถววงการเราเนี่ย
อืม ตอนแรกผมเข้าใจว่าพวกนี้เป็นปลาทะเล
อ๋อถ้าปลาทะเลมันปลาปลาข้าวสารตัว
เออ
แข็งอันนั้นเค็มปี
ขอบคุณมากพี่
จ้า อันนี้ก็เนี่ยแม่น้ำปลาสร้อยแม่น้ำ
เออ
คุณอะไรดีคะ
ขายขนมครกร้านนี้แคะกันใหม่ๆเลย
โบราณค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ โบราณค่ะ
ตอนนั้นก็เป็นไส้ต้นหอมนะ
ต้นหอมค่ะ
มีกี่หน้าล่ะพี่
หน้าเดียว
ทำแต่ต้นหอมนะ
ค่ะ
เออ
อร่อยด้วยนะคะ
ครับผมใครผ่านมาตลาดน้ำวัดลำพญาอย่าลืมมาอุดหนุนพี่เขาด้วยนี่ขนมครก ยี่สิบห้าบาทกล้วยปิ้งยี่สิบ ข้าวโพดเผาก็มี กล้วยปิ้ง ร้านนี้ขายโรตี มะพร้าวน้ำหอม ปลาอินทรีหอยดอง ขนมดอกจอก ถุงละยี่สามถุงห้าสิบ แอปเปิ้ล ส้ม องุ่น แม่มด องุ่นไซมัส ทับทิมตูนิเซีย เดี๋ยวหมดโซนนี้เดี๋ยวจะไปเดินดูว่าในแพมีอะไรขาย ตรงนี้เดินไม่ได้นะอย่าเผลอลงไปนี่ เปียก ไปเดี๋ยวพาเดินไปดูแพกัน แพนี้ก็จะเป็นอาหาร อาหารพร้อมทาน มันดันเชื่อม
เท่าไหร่ครับ
อันนั้นอะไรป่ะ ปลาพุทรา
ปลามาจากสิงคโปร์ กิโลครับ
จานหนึ่งนะครับ
ขายลูกชิ้น หลากหลายมากแถวนี้ อันนี้ทองม้วนสดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ ชิมได้นะคะ ชิมไหมคะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณ
ค่ะ
อันนี้ไข่ชุดเท่าไหร่
ชุดละสามสิบค่ะพี่
อ่าชุดละสามสิบ เขาใช้แป้งเลยนะแป้งข้าวเลยนะ
เป็น
อันนี้มันเป็นสูตรนะครับ มันเราน่าจะไม่บอก
โอเค แต่ไอตัวทับนี่มีหลายรูปแบบอยู่นะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแบบโบราณ
อื ม เคยเห็นแบบกลมๆก็มี
ใช่
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เมี่ยงคำมีขายเยอะมากที่นี่ นี่ผัดไทย ผัดไทยทำกันใหม่ๆเลยนี่
ใช่ค่ะ ผัดใหม่ๆร้อน
ขายห่อละ
ๆห่อละห้าสิบบาทค่ะ
ห่อละห้าสิบบาทเป็นผัดไทยกุ้งนะ
ใช่ค่ะผัดไทยกุ้งสดค่ะ
โอ้โหดูกุ้งกุ้งกุ้งไม่ธรรมดาเลยเนี่ยไป สองตัว
ใช่ค่ะ
เออ ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้านผัดไทยกุ้งสดปัจจุบันค่ะ
ผัดไทยกุ้งสดปัจจุบัน
ใช่ แวะมาได้นะคะ
อ๋อ ได้เลยอยู่ตลาดน้ำวัดลำพญาบางเลน
ใช่ค่ะ
แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อเบลค่ะ <laughs> จ้ะ
คุณเบลฮะ นี่หน้าตาน่ารับประทาน
ลองชิมได้นะคะ นั่งได้เย็นๆด้านในเลยค่ะ
มี ผัดไทยปัจจุบันด้วยก็คือไม่ใช่อดีต
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อนาคตขอบคุณครับ โอ้วันนี้มาในเรือ สุดยอดตรงนี้ อันนี้เป็นเต้าหู้ ทอดมัน ปอเปี๊ยะ ร้านนี้ขายหมูสเต๊ะ อืม ชอบมากเลยมุมนี้ หมูสเต๊ะคุณฝ้ายนี่หม่อมถนัดแดกมานั่งกินแล้วนี่ ตลกแหลกก็มี เรือป้านีนั่นขายทอดมัน กุ้งฝอยก็มี ขอขออนุญาตถามนิดนึง อันนี้เรารอน้ำน้ำลงหรือเปล่าเราถึงจะเอาเรือออกได้เนี่ย อ๋อคือจอดประจำอ๋อสงสัยอยู่ อ๋อก็คือเรา จอดเรือเปล่าๆไว้แล้ววันไหนตลาดเปิดแล้วก็ยกวัตถุดิบมาทำอืม อันนี้น้องเขากำลัง ปั้นทอดมันอยู่ มุมนี้สวยมากเลย กุ้งฝอยก็มี กุ้งฝอยทอด ขนมเนยกรอบ พี่อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นหมูสะเต๊ะค่ะ เป็นไม้กลมค่ะเนื้อนุ่ม
อ๋อ อ๋อก็คือหมูเต๊ะธรรมดาแต่ว่าเรามาใส่
คือย่างเสร็จแล้วก็มาขึ้นเตาร้อนต่อค่ะพี่
อ่า
ค่ะ อันนี้มาห่อสิบไม้ยี่สิบไม้สามสิบไม้
อ๋อ
ให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลาค่ะพี่
ก็คือฟอยล์เนี่ยมันจะช่วยรักษาความร้อนเก็บความร้อนไว้
ใช่เก็บ ใช่ใช่ มันจะทำให้หมูนุ่ม
อ๋อ อืม
กลับบ้านนะคะ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ค่ะค่ะได้ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ อาหารที่ แม่หมู สั่งมารับประทานอันนี้ปีกไก่ปิ้ง
เขามีที่นั่งกินด้วยนะคะ
ทอดมัน
ซื้อมาแล้วเอามานั่งกินกันได้เลย
อันนี้เป็นอะไรนะมี
เมี่ยง หมี่เมี่ยงหมู
เออเมี่ยง เป็ดย่างเจ้าดังใช่ไหมน้องโอ
สมทรงสมทรง
สมทรง
ร้านสมทรง number one
number one ของที่นี่เหรอ
โอ้โห โอ้แซ่บมาก
นี่นี่น้ำเขา
ราคาย่อมเยาแซ่บถูกปาก
อันนี้เป็นส้มตำปลาร้า
แซ่บจัด
คุณน้าได้ผักไปเยอะเลย สมศรีมีป่ะหรอ
สมศรีไม่มีมีแต่สมทรง
เหรอ
แต่ตอนนี้ไม่สมส่วนแล้ว
แล้วจิตติมา
จิตติมา สมใจ
อืม นี่เรากินอยู่บนแม่น้ำกันเลยนะเนี่ย
อยู่บนแพ
ไม่ข้างล่างเป็นแม่น้ำ เห็นปลาเลยนั่น ปลาสวาย น้องปลาขึ้นมารอ ไม่ต้องกลัวร้อนก็มี ระบบน้ำนี่เห็นไหมที่มีน้ำไหลลงมาจากบนหลังคา วันนี้ก็เป็นร้านทอดมันอีกร้านหนึ่ง กล้วยปิ้ง ขาหมู ป๋าเอฟ ขาหมูเยอรมันสองร้อย ขอถ่ายหน่อยนะพี่
เรื่องผมไม่มีอะไรนะมีแต่เตะบอลทับหลวงนะ ทับหลวงนายกเขา ทำบอล ไม่ถูกกับสมัยก่อน วันอาทิตย์ไม่มีเตะ เขาส่งไปลีก
ขายไก่ขายหมูร้านนี้
ได้ถูกไม้เลยนะคะ
ครับ
ท็อปปิ้งเยอะมาก
ครับขอบคุณมากครับ ทั้งหมดทั้งหมดกี่อันเนี่ยพี่
มีไส้ธัญพืช
อ่าปลาแห้งกี่อัน
สามค่ะเออปลาแห้งสอง
ครับทุเรียน
อันนี้สาม
ครับ
อันนี้สามอันนี้สอง
บอกเห็นตัวเท่ากันนึกว่ารุ่นเดียวกันเยอะกว่าตรงให้มันจะได้ใช้มันมั่ง ไปบ้างมึง
ร้านนี้ขายส้มตำ <coughs> ตลาดน้ำวัดลำพญาวังปลาแห่งลำน้ำนครชัยศรี
อ๋อไอ้นั่นไง ปลามันตีเอาที่เรียนออก
นี่บรรยากาศแม่น้ำ ผู้คนกำลังให้อาหารปลากันอยู่ ฝั่งนู้นขายที่ดินอยู่ สามไร่กว่า เขามีเบอร์ติดต่อไปได้ใครอยากมีบ้านริมน้ำนะเนี่ย วิวสวยเลย ไร่เท่าไหร่พี่ ไร่ละสิบล้าน สามไร่กว่ากว่าเท่าไหร่ไม่รู้
รับรู้ก็รับรู้นี่แหละ
ก็ปล่อย
บ้าบิน บ้าบินมะพร้าวน้ำหอม กุ้งเผากุ้งเผาก็มี ชุดละสองร้อย อันนี้ร้อยห้าสิบ โอ้ปลาตะเพียน ข้าวหลามก็มี กล้วยเชื่อม สาเกเม็ดขนุน ร้านตังขนมหวานไทยโบราณ โอ้ยโคตรเจาะ โคตรเจาะ ลูกอะไรเนี่ย
สามห้าสามลูกร้อย
หืมทำไมไข่ถูก จ้ออะไรอ่ะ
จ้าปูจ้าพี่
เหรอ
ใช่ค่ะ
เห็นขายลูกไหม มันร้อยสองร้อยเนี่ย เออ ใครอยากทาน จอไอบิ๊กเบิ้มเออมาได้เลยตลาดน้ำวัดลำพญาขอบคุณครับ ไข่ของดอง ไข่เน่า ไข่เน่านี่หาทานยากนะเนี่ย นะพี่นะ เมื่อก่อนต้องตามงานวัด แต่นี้คุณพี่คนแถวนี้ใช่ไหมครับ มีมะดันมีมะขาม มะปราง กระท้อน พี่ตกลงนี่แม่น้ำอะไรอ่ะ
ท่าจีนค่ะ
อ๋อท่าจีน
เยี่ยงหมูยอจ้า
สำหรับคลิปนี้นะครับแม่หมูคิทเช่นก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกลับกันมาพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าว่าแม่หมูคิทเช่นจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
โซนนี้ก็จะเหมือนพวก food court มีร้านอาหารหลากหลาย เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆสายกินสายช็อปบอกเลยว่าให้มา ไม่ไกลเลยจากกรุงเทพ มาอำเภอบางเลน นี่ร้านผู้ใหญ่อรุณเป็ดย่าง
สั่งได้นะครับพี่เลือกดูก่อนได้ครับ